ชมชัดๆ สาวคนดังอวดภาพพรีเวดดิ้งก่อนเข้าพิธีวิวาห์ในวันพรุ่งนี้ เตรียมตัวเข้าพิธีวิวาห์ขึ้นแทนเป็นเจ้าสาวอีกคนของวงการบันเทิงแล้วค่ะสำหรับพิธีกรสาวร่างเล็ก แอร์ ภัณฑิลา ฟูกลิ่น ที่เธอนั้นเตรียมควงแขนเจ้าบ่าวแฟนหนุ่มรุ่นน้อง อย่างไอซ์ รัชชสิทธิ์หนุ่มหล่องานดี เจ้าของบริษัทค้าทองคำเข้าพิธีวิวาห์ในวันพรุ่งนี้ สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้าและล่าสุด สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า แอร์ได้โพสต์ภาพพรีเวดดิ้งออกมาเรียกน้ำย่อยกันก่อน พร้อมทั้งระบุแคปชั่นว่า แฮชแท็ก แอร์ Life for Life อีกหนึ่งก้าวเล็กๆของเราสองคน แฮชแท็ก Baby All I Need Is You แฮชแท็ก Bunny Air แฮชแท็ก All Air เอง ทางเราขอแสดงความยินดีกับคู่บ่าวสาวล่วงหน้าด้วยนะคะ